ตอนนี้ดอกทานตะวันที่บ้านนะครับ มีตัวชันโรงมาช่วยผสมเกสรดอกนะครับ ดีมากเลยครับตัวชันโรงเนี่ยมีประโยชน์ เขาจะช่วยผสมเกสรดอกไม้ทุกชนิดนะครับ เขาจะไม่เลือกทั้งไม้ผลไม้ดอก แล้วทำให้เปอร์เซ็นต์การติดผลเนี่ย เยอะมากนะ 90% ขึ้นไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่ารังเขาอยู่ที่ไหน แต่ถ้ามีตัวมากินแบบนี้ก็แสดงว่ารังเขาจะอยู่ ใกล้กับ ดอกไม้เนี่ยไม่น่าจะเกิน300เมตร แต่จริงๆควรจะใกล้กว่านั้นอาจจะอยู่ใกล้ๆนี้แหละแต่หาไม่เจอว่าเขาทำรังอยู่ที่ไหน ถ้าใครเจออย่าไปใช้ยาฉีดไล่นะครับพวกนี้มีประโยชน์นะครับ คล้ายๆผึ้งนะครับตัวเล็กๆแต่ไม่มีเหล็กในไม่มีอันตรายนะครับ เป็นแมลงที่มีประโยชน์มาก ดีใจนะที่มันมีมาอยู่ที่บ้านเนี่ย ว่าจะไปหาซื้อมาเลี้ยงซะหน่อยไม่ต้องนะครับ เพียบเลยเนี่ย ดอกเล็กนี้ก็มีนะครับ ตัวชันโรง ทานตะวันต้นนี้ต้นเล็กดอกเล็ก ชันโรงก็มา ช่วยผสมเกสรให้ อีกสักพักก็จะเป็นเม็ดแล้วครับ ติดเม็ดแน่นอนอ๋อมีผึ้งปนมาตัวหนึ่งด้วยเห็นไหมครับ มีผึ้งมาหนึ่งตัวที่เหลือเป็นตัวชันโรงครับ แมลงพวกนี้มีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับอย่าไปทำร้ายมัน เนี่ยสังเกตดูนะมันทำงานของมันอย่างขมักเขม้นเลยครับ นี่นะครับ แม้แต่ดอกบานชื่น ตัวชันโรงก็มานะครับสังเกตดีๆเนี่ยบินอยู่ตามดอก นี่ครับ ชันโรงมีประโยชน์จริงๆดอกไม้บานสวยงามครับเนี่ย ตอนนี้กำลังผสมเกสรดอกไม้อยู่เลย นี่ครับมีหลายตัว ชันโรง อันนี้มาผสมเกสร ดอกบานชื่นนะครับ ดอกบานชื่นที่ปลูกไว้ประดับสวยงาม ก็มีตัวชันโรงมา อันนี้เป็นตัวชันโรงจากธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ เอามาเลี้ยงหรือยังไงมันทำรังของมัน อยู่ตามธรรมชาติเองครับ เช้านี้ชันโรงออกทำงานเยอะแยะเลย ต้น มะม่วง อันนี้เป็นมะม่วง3ฤดู เนี่ยพอชันโรงมา ก็จะติดลูกเยอะมากเลยนะครับ ติดทุกช่อนะเนี่ย สังเกตดูครับ เมื่อมีตัวชันโรงมา นี่ก็เห็นแต่ไม่รู้มันจะโฟกัสชัดหรือเปล่าครับ ติดลูก ทุกช่อเลยนะครับ นี่เริ่มติดลูกมะม่วง3ฤดูนะครับลูก พอมีตัว ชันโรงมานะครับติดลูกเกือบทุกกิ่ง ทุกยอด อันนี้3ฤดูนะครับ คาดว่ารอบนี้ชุดนี้จะลูกเต็มต้นเลยนะเนี่ย เนี่ยลูกติดแล้วนะครับอย่างนี้เรียกว่าติดแล้ว ต้นนี้ก็ไม่สูงมากประมาณ2 เมตรครึ่ง แต่ติดลูกเต็มต้นเลย ส่วน ต้นนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองครับ ยังไม่ค่อยติดลูกเนาะติดไม่มาก ติดไม่เหมือนสามฤดู ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ติดช่อละ 2-3 ลูกเท่านั้น อาจจะเป็นเพราะดอกเพิ่งออกทีหลังก็ได้ครับ นี่ยังเป็นดอกอยู่ ตัวชันโรง ก็มีบินมาบ้างครับ แต่ไม่เยอะ พอฝนลงนี่มัน จากดอก ก็จะกลายเป็นยอดแล้วเนี่ย มันได้น้ำเยอะไปหน่อย อันนี้ช่ออย่างนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นแตกยอดแทน ที่จะเป็น ดอกมันก็จะเป็นยอดใหม่ครับ ถ้าฝนมันตก เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันดีกว่าครับ มาดูต้นนี้กัน นี่คือชมพู่ครับ ชมพู่ต้นนี้หวานมากเลย ลูกจะเป็นสีเขียว หวาน แต่ไม่ค่อยได้กินครับ เพราะไม่ได้ห่อ พอไม่ได้ห่อมันก็จะมีหนอน หนอนเยอะ นี่มันได้รับการผสมเกสรติดลูกแล้วครับ ติดเยอะด้วย เต็มไปหมดเลยครับ เนี่ย นี่ อีกสักพักก็จะกินได้ แต่กินไม่ได้ เนื่องจากดูมีรอย เขาเรียกว่าอะไรนะ แมลงวันทองเจาะ แมลงวันทองเจาะไว้หมดทุกลูกแล้วครับ เพราะว่าผมไม่ได้ห่อเลย ทุกลูกมีรอยแมลงวันทองเจาะหมดเลยครับ มีผลไม้แต่ ไม่ได้ดูแลมัน ต้นต่อไปนี้ต้นยอ ลูกยอ ใบมันก็ทำห่อหมกได้ทำกับข้าวได้นะครับ ลูกมันก็มีประโยชน์ นี่ เจอนี้ลูกเริ่มใหญ่หน่อยนะ นี่มีดอกมันด้วย เคยเห็นดอกมันหรือยังครับ ดอกยอ ใบอ่อนๆเนี่ยเอาไปทำกับข้าวอร่อยนะครับ นี่มาดู นี่คือดอกมะลิซ้อนครับ กลิ่นหอมไม่มาก แต่ดอกมันซ้อนสวย ดอกสวยครับ มะลิซ้อนปลูกไว้หลังบ้าน ก็มาดูนี่ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียว ผลผลิตได้กินไป2รอบแล้วนะครับ นี่ดอกมันกำลังจะบาน กระเจี๊ยบเขียวทั้งนั้นเลย ปลูกไว้เล่นๆแต่ได้กินจริงๆนะครับ นี่ กระเจี๊ยบเขียวครับ ช่วงนี้ฝนลงหญ้าเลยขึ้นรก เดี๋ยวค่อยมาทำสวนตรงนี้ต่อ นี่มีปูเล่ ต้นมะรุม แล้วก็ ยี่หร่า กะเพราแดง แล้วอันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ tomato กำลังจะได้กินครับ ต้องรอให้มันใหญ่กว่านี้แล้วก็แดงกว่านี้ วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ